6 อาหารโซเดียมสูงผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 แล้วก็ระยะที่ 5 ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะนั่นก็คือหมูยอค่ะ หมูยอ 100 กรัมโซเดียมสูง 750 มิลลิกรัมค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือแหนมค่ะ แหนม 100 กรัมโซเดียมสูง 900 มิลลิกรัม 3 ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอก 100 กรัมโซเดียมสูงอยู่ที่ประมาณ 848 มิลลิกรัมค่ะ 4 ไข่เค็มค่ะ ไข่เค็ม 100 กรัมโซเดียมสูงอยู่ที่ประมาณ 1,000 มิลลิกรัมค่ะ 5 ก็คือกุนเชียง 100 กรัมโซเดียมสูง 1,300 มิลลิกรัม และอย่างที่ 6 นั่นก็คือแฮมค่ะ แฮม 100 กรัมโซเดียมสูงอยู่ที่ประมาณ 1,200 มิลลิกรัมค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคไตในทุกระยะเลย ไม่ควรที่จะทาน 6 อาหารนี้เข้าไป เพราะยิ่งถ้าเกิดว่าทานเข้าไปโซเดียมสูงมากเกินนะคะ มีโอกาสที่จะทำให้ค่าความดันโลหิตเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้น ไตของเราก็จะยิ่งถูกทำลายไปมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตโดยเฉพาะไตระยะ 3B ระยะ 4 แล้วก็ระยะที่ 5 ควรเลือกทานเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อสัตว์ธรรมชาติพวกไข่ขาวเนื้อปลาเนื้อไก่หรือว่าเนื้อกุ้งนะคะ ทานในปริมาณที่เหมาะสมกับระยะไตของเราค่ะ จะช่วยดูแลไตของเราและก็ช่วยควบคุมค่าความดันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะได้ข้อมูลไปดูแลเองที่บ้านแนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวิตมีสุขเล่มนี้นะคะ รวบรวมสาระความรู้สำคัญไว้แบบครบถ้วนเลยนะคะ ด้านในยังมี 140 เมนูอาหารหวานคาวและเครื่องดื่มแนะนำไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ค่ะ คู่มือเล่มนี้เป็นขนาด A4 ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ